โอเคก็อยู่กับผมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน Soul Knight ออนไลน์ ซึ่ง อาจจะได้ยินเสียงอะไรรบกวนนิดนึงนะพอดีว่าคลิปนี้เป็นคลิปรีบ คือมันไม่มีสถานที่ที่อัดสงบสงบแล้ว มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า คลิปนี้ก็ง่ายๆเลย ไม่มีอะไรมาก ก็แค่เปิด Zero Tier One แล้วก็พิมพ์ ไอ พี ตามนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ข้างล่างแล้วกัน ก็เปลี่ยน ไอ พี ใหม่แค่นั้นแหละ คือทาง Discord อะ Discord ของ ไอ พี เดิมอะเขามาบอกไว้สักหลายเดือนที่แล้วอะแล้วก็ไม่มีใครไปอ่านเลย ผมก็ไม่ได้อ่าน <laughs> ผมก็เพิ่งกลับไปอ่านเนี่ยแหละ ก็เขาบอกว่าเขาเปลี่ยน ไอ พี ประมาณนั้นนะไม่ได้แปลเยอะ ก็เอาเอาเป็นว่าเขาเปลี่ยน ไอ พี อะจบ เออ ก็ใช้ ไอ พี นี้แทน แล้วก็วิธีก็ทำเหมือนเดิมเลย อันนี้จะเป็นสอนเร็วๆเลยนะ ถ้าสอนแบบช้าๆก็เป็นคลิปเก่าไปดูแล้วกัน เดี๋ยวผมก็ทิ้งไว้ข้างล่างเหมือนกัน อันนี้ก็จะแบบคลิปเร็วๆ ทำให้ดูเร็วๆเลย โอเค อันนี้สอนจริงๆละ ก็อย่างแรกเปิด Zero Tier One มาก่อน หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ ลองดูดูเดี๋ยวให้ดู เออ หน้าตาก็ประมาณนี้ แล้วอย่างที่สองก็คือกดปุ่มบวกบนมุมขวา มันจะเป็นแบบบวกอยู่อะข้างๆตั้งค่า ลองดูดีๆมันมีบวกอยู่ เออ นั่นแหละ ลองกดไป แล้วก็กดวางไอ้ Network ไอ พี ที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง เอ้ย ไม่ใช่ลิงก์เออ ผมจะทิ้ง Network ไอ ดี ไว้ข้างล่าง ถ้าใต้คลิปอะไม่ก็พิมพ์ตามผมได้เลย แล้วแต่คน แล้วกดติ๊กไอ้ปุ่มนั้นไปด้วยนะที่ผมพิมพ์ตามคลิปอะพอดีผมก็จำไม่ได้แล้วคืออะไร เออ เอาเป็นว่ากดๆไปแล้วกัน แล้วก็ตามด้วยกด add network ไอ้ข้างล่างอะดูแล้วกันผมเลื่อนให้ พอกดเสร็จก็จะขึ้นหน้าประมาณนี้นะ ถ้าใครติ๊กแบบผมไม่ได้ก็กดบนประแจมุมขวา กดไปเลย ถ้าใครที่ติ๊กแบบผมไม่ได้นะ เปิดประแจมุมขวา ผมซูมให้ แล้วกดติ๊กทั้งสองอันเลย ทั้งปุ่มสองปุ่มนั่นแหละ กดไปเลย แล้วทีนี้เราก็สามารถกดปุ่มนั้นได้นะ เราจะสามารถสังเกตได้ง่ายเลยว่าเราเปิด วี พี เอ็น อยู่ไหม ก็คือมันจะอยู่ข้างบนน่ะ มันจะเขียนว่า วี พี เอ็น เปิดอยู่ วิธีต่อมาก็คือให้เราจิ้มไปที่ที่มันเขียนว่า Network ไอ ดี กับ Network Name อ่ะ ไอไอช่องสี่เหลี่ยมนั่นแหละ กดเข้าไป แล้วมันจะได้หน้านี้ แล้วก็เลื่อนลงมาจะมี ไอ พี เขียนอยู่ตรงนั้นแหละ ถ้าไม่มีนะ ก็ปิดแอปเปิดใหม่ ไม่ก็อีกบังคับหยุดการใช้งาน แล้วก็ปิดเครื่องเปิดใหม่ อะไรก็ได้ให้มันขึ้นอ่ะ ลองหาหาวิธีกัน เพราะมันเป็นปัญหาระดับโลกตอนนี้ไม่มีแบบไม่มีใครรู้วิธีการแก้ ก็คือมันบางทีก็ขึ้นบางทีก็ไม่ขึ้นอ่ะ แต่ถ้าขึ้นนี่คือแคปไว้เลย เออ จะไม่ต้องมาเปิดทำให้เปิดยุ่งยากอีก โอเคนะ เนี่ย ไอ พี แบบเนี้ย เอาไปได้เลย คัดลอกไปเลย คือแคปหรือคัดลอกหรือพิมพ์เก็บอะไรแล้วแต่เลย แต่ว่าหลังจากทับไม่เอานะ เราจะเอาแค่ตัวเลขข้างหน้า แต่ทับหนึ่งหกเราจะไม่เอา ทับเท่าไหร่ก็ช่างมัน เราจะไม่เอา เราแค่ตัวเลขข้างหน้า เอาไปใส่ในเกม Soul Knight เดี๋ยวทำให้ดู เริ่มกันเลย โอเค คนสร้างก็กดสร้างห้อง host เกม แล้วก็กดเลือกอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็กดติ๊กถูกใช่ไหม แล้วก็เข้าห้อง แล้วก็เลือกตัวละคร แล้วก็เข้าอีกทีหนึ่งไปห้องรอ เพื่อรอเพื่อนเข้ามา โอเค ส่วนคนจอยก็กดจอยเกม เฮ้ย จอยเกมเดี๋ยว เออ แล้วกด search ไอ พี แล้วก็ ไอ พี ของไอ้นั่นน่ะ ของของหัวห้องอ่ะ ไอ พี หัวห้องที่ผมบอกไว้ก่อนหน้าเนี่ย ในซีโทรทวันอ่ะ เออ พิมพ์ตามเลย เฮ้ย ไม่ใช่พิมพ์ตามผมนะ พิมพ์ ทีมที่ของหัวห้องที่เราจะจอยเข้าไปอ่ะ เออ แล้วก็ถ้าใครถามว่าซีโอไทวันนี้มันต้องเปิดทั้งหัวห้อง แล้วก็ทั้ง เอ่อ คนจอยไหมก็คือต้องเปิดทั้งผู้เล่นทั้งคนจอยนะ เอ้ย ทั้งคนสร้างห้องและคนจอย เปิดทุกคนเลยที่ใครใครจะเล่นออนไลน์กัน เออ ให้มันอยู่ใน ไอ พี เดียวกัน แล้วก็เห็นไหมกด ไอ พี เสร็จปุ๊บก็จะขึ้นชื่อห้องแบบนี้ ก็กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือกตัวละคร แล้วก็เข้าประตูไป ประตูเข้าประตูเสร็จก็จะเจอกัน แล้วก็หัวห้องก็จะเป็นประมาณนี้ อืม เนี่ยหัวห้องกำลังรอคนอยู่ พอรอคนเสร็จปุ๊บ โอ้ย อีกคนก็วาร์ปมา นี่วาร์ปมาปุ๊บ อ่า ยังไม่วาร์ปสิ เออ วาร์ปมาละ อันนี้ผมพากย์ทีหลังนะ เออ พอวาร์ปมาปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นปุ่ม พอหัวห้องขึ้นปุ่มงี้ ก็สมมติว่าทุกคนเข้ามาหมดแล้วก็กดสตาร์ท นี่ ก็เสร็จละ ง่ายแค่เนี้ย ถ้างงก็ไม่รู้จะพูดไงต่อละ เออ อันนี้คืออธิบายดีที่สุดเท่าที่เคยอธิบายในชีวิตนี้แล้ว ก็สำหรับคนที่ดูจบแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็แชร์คลิปนี้ผมด้วย ถ้าใครถามการเล่นออนไลน์นะ จะขอบคุณมาก แล้วก็ช่วยกดติดตามด้วย ขอร้องจะพันซับแล้ว <laughs> ขอร้อง